สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมคุณอยู่ในช่อง DLine นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 13 เดือน 12 กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับสำหรับวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศถุงทรายนะครับผม ช่วงเวลา 11:09 ถึง 12:09 นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในเขตจับกันเลย มาที่เขตจับระดับต่ำกันก่อนนะครับผม สภาพอากาศถุงทรายโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยครับ ครับ สภาพอากาศถุงทรายโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย